คุณกำลังรับฟังสัญญาณหลอนรอบโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับผมพลาทิพย์ครับ
และดิฉันมัญฑิตาค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่สัญญาณหลอนรอบโลก พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวปริศนาแห่งโลก วันนี้นะครับเราจะพาคุณเข้าสู่พื้นที่ลับสุดยอดของสหรัฐอเมริกา ที่ว่ากันว่าเป็นสถานที่ซึ่งรัฐบาลเนี่ยปกปิดความจริงเกี่ยวกับ UFO และเทคโนโลยีจากต่างดาวเอาไว้ครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Area 51 หรือที่คนไทยเราพูดกันอยู่ว่า Area 51 นั่นแหละครับ ฐานทัพลับที่อยู่กลางทะเลทรายรัฐเนวาดา เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปจากนี้เนี่ยทำให้คุณมองโลกใบนี้ต่างไปจากเดิมก็ว่าได้ครับ
ค่ะแล้วพื้นที่ที่เราเรียกว่า Area 51เนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ที่แบบอยู่ที่ไหนยังไงคะคุณเกล
พื้นที่ที่เราเรียกว่า Area 51 เนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองลาสเวกัสครับ ห่างไปประมาณ 200 กิโลเมตรนะครับ และมันก็จะอยู่ใกล้ๆเมืองที่เรียกว่าเมืองเรเชล และก็เมืองไฮโคครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ทางการทหารของสหรัฐอเมริกาครับ ที่เขาเรียกว่า Nevada Test and Training Range หรือว่า NTTR เป็นพื้นที่ที่รัฐบาลเนี่ยควบคุมไว้ทั้งหมดครับ
ก็คือรัฐบาลเนี่ยมีอำนาจเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
คือมีอำนาจเต็มไปหมดเลยครับ และมันเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลเนี่ยควบคุมขนาดใหญ่นะครับ ถึงขนาดที่ว่ามันใหญ่เท่ากับรัฐรัฐหนึ่งเลยทีเดียวครับ
อืม
ก็คือรัฐคอนเนคติคัตครับ เขาก็เริ่มตั้งเป็นหน่วยขึ้นมาในปี 1995 ครับ มีชื่อเรียกเนี่ยหลายต่อหลายชื่อเลยนะครับ
เรียกชื่อว่าอะไรบ้างคะคุณเกล
ก็มี Paradise Ranch Groom Lake Dreamland แล้วก็ Homey Airport นะครับ ส่วนชื่อ Area 51 เนี่ยมาจากระบบการแบ่งเขตของรัฐบาลสหรัฐสำหรับพื้นที่ทดลองในเขต Nevada Test and Training Range หรือ NTTR ซึ่งเป็นพื้นที่ทดสอบทางทหารของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาครับ ในช่วงทศวรรษที่ 1950 นะครับ สำนักงานพลังงานปรมาณูของสหรัฐเนี่ย หรือ Atomic Energy Commission AEC นะครับ ได้แบ่งพื้นที่ใน Nevada Proving Grounds เนี่ยออกเป็นหลายโซนครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า areas นั่นแหละครับ เพื่อใช้สำหรับการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์และโครงการลับอื่นๆ โดย Area 51 เนี่ยเป็นหมายเลขที่กำหนดให้กับส่วนหนึ่งของพื้นที่ Groom Lake ซึ่งถูกใช้เป็นฐานทัพลับในการพัฒนาเครื่องบินสอดแนมเช่น U-2 Spy Plane นะครับ ถึงแม้ว่าชื่อ Area 51 เนี่ยจะกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่รัฐบาลสหรัฐมักเรียกสถานที่นี้ด้วยชื่ออื่นเช่น Groom Lake หรือ Homey Airport มากกว่าใช้ชื่อ Area 51 อย่างเป็นทางการนะครับ ถามว่า Area 51 เนี่ยพื้นที่นี้มีขึ้นมาทำไม แล้วก็มีขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันมีขึ้นมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็นครับ โดยมันเป็นที่ตั้งของหน่วยที่เอาไว้ใช้สอดแนมโซเวียตในสมัยสงครามเย็นนะครับ เพราะช่วงนั้นเนี่ยสมัยสงครามเย็นสหรัฐอเมริกากับโซเวียตนั้น เขาก็แบบ แบบพึ่มๆกันถูกต้องป่ะครับแล้วมันก็จะมีแบบ สายลงสายลับอะไรมากมายแบบที่เราเล่าๆกันเนี่ยแหละครับ ดังนั้นนะนี่คือศูนย์รวมกองสอดแนมว่าอย่างนั้นเลยครับนอกจากนี้เนี่ยตามที่เขาให้ข่าวออกมานะครับ พื้นที่นี้ก็ยังเป็นพื้นที่ทดสอบแล้วก็พัฒนาพวกเครื่องบินกองลาดตระเวนสอดแนมครับเช่น U2 นะครับหรือว่า SR-71 Blackbird นะครับอย่างช่วงสงครามเวียดนามเองนะครับเขาก็บอกว่าพื้นที่ที่บริเวณนี้เนี่ยคือพื้นที่ที่ เขาไปเอาพวกเทคโนโลยีของโซเวียตต่างๆมานะแล้วก็เอามาทำสิ่งที่เรียกว่า reverse engineer ครับหรือว่าวิศวกรรมย้อนกลับนะครับพูดง่ายก็คือเอาของชิ้นหนึ่งมาเนี่ยถอดประกอบถอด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 ออกเนี่ยดูพวกของข้างในต่างๆครับ แล้วก็พยายามลอกเลียนแบบเทคโนโลยีเหล่านั้นขึ้นมาครับ โดยปัจจุบันนี้นะครับเอาข้อมูลแบบ Official เนี่ย เขาบอกว่าพื้นที่ Area 51 เนี่ย มีไว้ทดสอบเครื่องบินแล้วก็ทดลองบินอะไรต่างๆครับ โดยกลุ่มคนที่จะมาใช้รันเวย์ที่เนี่ยก็จะมี3กลุ่มหลักๆเลยครับ
มีอะไรบ้างคะคุณเกล
กลุ่มแรกเลยนะครับคือ CIA ของสหรัฐอเมริกา กลุ่มที่2นะครับคือกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาครับและบริษัทผลิตเครื่องบินที่ชื่อว่า Lockheed Martin ครับ สาเหตุที่เขาจะต้องมาทดลองบินอะไรบริเวณ Area 51 เนี่ยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีรันเวย์ที่เหมาะมากๆครับกับการทดลองทดสอบพัฒนาเครื่องบินเพราะว่ารันเวย์เนี่ยมันยาวมากครับทุกคนคือรันเวย์ของเขายาวประมาณ 12,000 ฟุตหรือประมาณ 3.6 กิโลเมตรด้วยกันครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าจะทดลองเครื่องบินอะไรเนี่ยมันก็มีเวลา take off นานมีเวลา landing นานเนี่ยเพื่อทดลองเครื่องบินแบบแปลกๆอะไรอย่างนี้นึกออกไหมครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันคือข้อมูลของกองทัพสหรัฐอเมริกาแล้วก็รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาพูดอย่างเป็นทางการครับ แต่จริงๆแล้วบริเวณ Area 51 เนี่ย สมัยนี้เนี่ยอาจจะดีขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าสมัยก่อนพื้นที่นี้เนี่ยคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความลับครับลับถึงขนาดที่ว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าที่เขาแถลงออกมาเนี่ยหรือพูดออกมาให้เราฟังเนี่ยมันเชื่อถือได้ขนาดไหนครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเทคโนโลยี Google Earth หรือว่า Google Map เนี่ยมันก็มาหลายปีแล้วใช่ไหมแบบไม่รู้ว่า คุณผู้ฟังเคยเล่นกันไหมนะครับแบบถ้าสมมุติส่องไปตามที่ต่างๆในโลกแล้วก็จะซูมลงไปดูได้ถึงขั้นแบบเห็นหลังคาบ้านตัวเองเลยครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับ เราเนี่ยไม่สามารถซูมลงไปดู Area 51 ได้ครับมันจะเป็นแบบพื้นที่เบลอๆหายไปเลยอะทุกคนจนกระทั่งเมื่อปีแบบ 2018 นะครับถึงจะเริ่มแบบส่องไปดู Area 51 ได้ครับ ยังครับเท่านั้นยังไม่พอทุกคน รอบๆ Area 51 เนี่ยนะครับมันยังมีป้ายน่าสงสัยแบบเต็มไปหมดเลยอะคือมีแต่ป้าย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 แล้วก็เขียนว่าแบบห้ามเข้าเขตหวงห้ามนู่นนี่นั่นเขายังมีอีกนะครับว่าถ้าใครบุกรุกเข้ามาใน Area 51 เนี่ย มีโทษจำคุกเนี่ยไม่เกิน1 ปีแล้วก็ปรับไม่ถึง ขออภัยนะครับแล้วก็ปรับถึง 5,000 เหรียญครับดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ แล้วแถวนั้นนะครับยังมีกล้องแบบจับตลอด 24 ชั่วโมงเรียกได้ว่าบุกเข้าไปเนี่ยรู้แน่ๆแปลว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เขาซ่อนไว้ในนั้นแน่ๆครับทุกคน และที่สำคัญฟังมาแบบนี้นะครับเราอาจจะรู้สึกว่า ก็มันเป็นพื้นที่ความลับของทหารไงก็ไม่แปลกที่เขาจะเป็นเขตหวงห้ามแต่เขาเพิ่งออกมาบอกนะครับว่าเป็นพื้นที่ของทหารเนี่ยได้ไม่กี่ปีเองครับทุกคน รู้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่เคยพูดถึงบริเวณ Area 51 เลยครับคือไม่ได้ออกมาพูดตรงๆว่าอ๋อนี่เป็นพื้นที่เขตทางการทหารนะ คือเขาว่าปล่อยเบอร์แล้วทำให้คนสงสัยกันว่านี่คืออะไร ทำไมที่ตรงนี้ถึงมีป้ายติดอยู่เต็มไปหมดเลยคือทั้งที่ เขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1995 แต่เขาแทบไม่เคยพูดถึงบริเวณนี้อย่างเป็นทางการเลยนะครับ มาพูดถึงอย่างเป็นทางการครั้งแรกแบบครั้งแรกจริงๆอ่ะคือในปี 2013 ครับนึกออกไหมครับว่าตั้งแต่ปี 1995 ถึง 2013 เนี่ยคือช่วงเวลาที่คนเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าที่นี่คืออะไรและในปี 2013 นี่ก็คือ CIA ออกมาพูดครั้งแรกว่า มันมีพื้นที่ตรงนี้แหละที่เป็นพื้นที่ทางการทหารส่วนพวกประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมาแบบกี่คนต่อกี่คนตั้งแต่ 1955 ก็ไม่เคยพูดถึงบริเวณ Area 51 เลยครับ
แล้วคนที่พูดถึงคนแรกเนี่ยคือใครคะคุณเกล
คนแรกที่ออกมาพูดถึงก็คือประธานาธิบดีบารักโอบามาครับซึ่งแบบใหม่มากนึกออกปะคนมันก็ต้องลือกันไปต่างๆนานาครับและอะไรแปลกๆที่ผมว่าไว้เนี่ย มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 เหตุการณ์สำคัญหลักๆเลยครับที่ทำให้คนเราเนี่ยชอบไปพูดถึง Area 51 นะครับ
มีเหตุการณ์อะไรบ้างคะคุณเกล
เหตุการณ์แรกนะครับคือเหตุการณ์ที่ Roswell หรือ Roswell Incident ครับ
อืม
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อปี 1947 เรียกได้ว่าตอนนั้นนะครับ สงครามเย็นเพิ่งเริ่มใหม่ๆเลยครับทุกคน มันมีเจ้าของปศุสัตว์คนหนึ่งนะครับชื่อว่า WW Mac Brazel นะครับ วันหนึ่งเขาก็ได้เดินเดินอยู่ที่ดินของเขาเนี่ยแหละ เดินไปเดินมาปุ๊บก็ไปเจอเข้ากับอะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นวัตถุประหลาด หน้าตาแบบอะไรอ่ะดูยังไงก็ดูไม่ออก ดังนั้นนะครับ เนื่องจากช่วงนั้นเนี่ยมันมีข่าวลือเรื่องจานบิน UFO ต่างๆแบบเรียกได้ว่าว่อนนะครับ เขาเลยเชื่อว่าสิ่งที่ฉันเจอเนี่ยมันต้องเป็น UFO แน่ๆเลยเพราะว่าในหนังสือพิมพ์ตอนนั้นเนี่ยเขียนไว้เลยนะว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันเป็นแบบแผ่น ยางๆหนาๆเป็นแผ่นฟอยล์แล้วก็เป็นแผ่นแบบ กระดาษแข็ง คือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับดังนั้นเขาก็เลยทำอะไรไม่ถูกครับเพราะว่าในสมัยนั้นมันก็ไม่ได้มีแบบ Google ให้เขาไปถามครับว่าไอ้สิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันคืออะไร มันใช่ UFO จริงหรือเปล่า ประเด็นเนี่ยบริเวณที่เขาค้นพบเนี่ยมันก็อยู่ที่ลินคอล์นนิวเม็กซิโก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเมืองรอสเวลล์ครับ เขาก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปแจ้งให้กับคุณจอร์จวิลคอกนะครับ ซึ่งเป็นนายอำเภอของเมืองรอสเวลล์ พอไปแจ้งปุ๊บนายอำเภอก็แบบ เอ้า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ดังนั้น ก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปแจ้งให้กับผู้พันวิลเลียมบันชาร์ดนะครับอีกที ซึ่งคนนี้เนี่ย เป็นถึงผู้บังคับบัญชาการหน่วยทหาร อากาศของลอสเวลล์ครับ ชื่อย่อๆก็คือ RAAF นะ ซึ่งพอแจ้งเสร็จปุ๊บ เขาก็เลยไปตรวจสอบแล้ว RAAF เนี่ยนะ ก็รีบออกมาแถลงการเลยครับ บอกว่าอ่ะข่าวลือเรื่องจานบินเนี่ยเป็นจริงแล้วนะ มีคนค้นพบชิ้นส่วนแล้ว และตอนนี้กองทัพอากาศเนี่ยก็ได้เข้าไปตรวจสอบแล้ว โดยมีพลตรีเจสซี่มาเซลเนี่ยที่เป็นคนตรวจสอบ แล้วตอนนี้เราก็เก็บซากจานบินนี้เนี่ยเอาไปตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหนังสือพิมพ์ในตอนนั้นมันก็ต้องตีข่าวใช่ไหม การค้นพบจานบิน UFO อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่น่าสงสัยเลยก็คือหลังจากที่ Roswell Daily Record ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ในตอนนั้นเนี่ยตีพิมพ์ข่าวนี้เสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยกองทัพสหรัฐอเมริกาอยู่ๆก็ออกมาแถลงการใหม่ครับ บอกว่า ไอ้ซากที่ค้นพบเนี่ยนะมันไม่ใช่จานบินหรอก มันเป็นซากของบอลลูน <laughs> เขาบอกว่า ไอ้สิ่งที่เขาค้นพบบนฟ้าเนี่ยมันเป็นซากของบอลลูนครับสหรัฐออกมาแถลงการและนี่เดี๋ยวฉันถ่ายรูปโชว์ให้ดูนี่เห็นไหมนี่เป็นซากของบอลลูนนะ แต่คนหลายๆคนก็ยังเอ๊ะว่า เฮ้ยบอลลูนอะไรใช้ฟอยมันดูไม่เหมือนบอลลูนเลยนะ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยมีข่าวลงข่าวลืออะไรไปนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยนะครับ ที่ทำให้คนเมาส์มอยแล้วก็ลือกันไปต่างๆนานาหนักเลยครับว่า Area 51 เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆก็คือเหตุการณ์ในปี 1989 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีคนคนหนึ่งครับชื่อว่าคุณบ๊อบแลซานะฮะเขาเนี่ยอ้างว่า ตัวเองเนี่ยมีส่วนร่วมในโปรเจกต์พัฒนาเทคโนโลยีต่างดาวนะครับโดยตัวโปรเจกต์นี้นะครับเจ้าของโปรเจกต์ก็คือกองทัพสหรัฐอเมริกานี่นะครับ แล้วเขาก็เล่าเป็นตุเป็นตะเลยนะว่าเฮ้ยโปรเจกต์นี้มันทำสิ่งที่เรียกว่า reverse engineer นะก็คือเอาเทคโนโลยีต่างๆ ของต่างดาวมาเนี่ยแล้วก็มาแยกชิ้นส่วนประกอบนู่นนี่นั่นเพื่อ ที่กองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะได้เข้าใจถึงเทคโนโลยีของต่างดาวแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แล้วเขาก็ยังอ้างอีกนะครับว่าโปรเจกต์นี้เขาทำงานอยู่ในทะเลทรายที่เนวาดานะครับแล้วเขาก็อยู่ในหน่วยงานที่เรียกว่า Sector 4 ที่อยู่ชั้นใต้ดินของ Area 51 ครับ ยังครับ ยังไม่พอครับทุกคน เขาเนี่ยเล่าให้นักข่าวที่ลาสเวกัสฟังอีกนะครับบอกว่าเขาเนี่ยได้เห็นภาพถ่ายการชำแหละเอเลี่ยนมาด้วยตาของตัวเองแล้วนะ คือไม่ได้เห็นการชำแหละเอเลี่ยนด้วยตาตัวเองนะครับแต่ว่า ได้เห็นเป็นภาพถ่ายการชำแหละเอเลี่ยนมาเรียบร้อยเลยครับและเขาก็ยังเล่าอีกนะครับบอกว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะ มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากนู่นนี่นั่นมีการไปเก็บกู้จานบิน UFO เอามาศึกษาใน Area 51เนี่ยแหละประเด็นก็คือเรื่องที่เขาเล่ามานี่นะครับ มันดันไปสอดคล้องเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็ข่าวลือของผู้คนมาตั้งแต่เคสลอสเวลพอดีไง ดังนั้นคนก็แบบโหเรื่องจริงเหรอเนี่ยแล้วก็ลือกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับแถมยังไม่พอนะครับผ่านไปไม่นานในปี 1994 เนี่ยกองทัพสหรัฐอเมริกาก็เพิ่งจะกลับคำให้การของตัวเองนะครับบอกว่าเฮ้ยที่ฉันเคยแถลงไปเนี่ยว่า ตอนนั้นที่มันเป็นเครื่องมือประกอบบอลลูนนู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วทุกคนก็แบบเฮ้ยไอ้นี่มันหน้าตาไม่เหมือนบอลลูนนี่ ตอนนั้นฉันโกหกนะมันไม่ใช่อุปกรณ์ของบอลลูนแต่ว่าไอ้ซากพวกนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นซากของอุปกรณ์ที่กองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอาไว้ใช้เพื่อสอดแนมในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นเครื่องมือพิเศษมากๆครับที่อยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Project Mogul นะครับ แล้วก็ยังอธิบายอีกนะครับบอกว่าสมัยนั้นเนี่ย เครื่องนี้มันคือเครื่องที่เอาไมโครโฟนเนี่ยติดไปที่บอลลูนแล้วก็เชื่อมเชื่อมเชื่อมติดกัน แล้วก็อยากดักฟังที่ไหนก็ลอยบอลลูนอันนี้ไปใกล้ๆก็จะได้ดักฟังโซเวียตได้ไง และที่ตอนนั้นต้องโกหกก็เพราะว่าตอนนั้นเราอยู่ในช่วงสงครามเย็นเราจะมาแบบปล่อยข้อมูลรั่วไหลอะไรอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวพวกโซเวียตจะรู้ว่าเรามีเทคโนโลยีแบบอะไรแบบนี้นะครับ คนก็แบบเริ่มเอ๊ะแล้วว่าแบบเฮ้ยแถลงการรอบแรกกับแถลงการข่าวรอบสองเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนี่ยฉันเชื่ออะไรดีเนี่ยแต่ก็อ่ะ make sense เพราะว่ามันช่วงสงครามเย็นนะ แต่ครับยังมีแต่ครับแต่ปรากฏว่ามันมีรอบที่3ไงครับในปี 1997 เนี่ยนะครับ มันมีคนไปเปิด The Roswell Report ครับซึ่งเป็นรายงานของสำนักงานใหญ่กองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกานะครับที่บันทึกเอาไว้ตั้งแต่ปี 1953 ถึง 1959 ครับบอกว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะมีการปล่อยบอลลูนดัมมี่ออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ย ต้องการทดสอบนะครับว่าเฮ้ยเวลาที่นักบินเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะต้องยังไงถึงจะต้องใช้ร่มชูชีพนู่นนี่นั่นทีนี้เนี่ยมันก็ฟังดู make sense นะครับแต่ประเด็นคือ มันมีอีกหนึ่งคำตอบที่ make sense ไปแล้วก่อนหน้านี้ไงครับ ดังนั้นนะคนก็เลยเริ่มแบบ ไม่เชื่อใจกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ รู้สึกว่า แกแถลงข่าวแล้วเนี่ยแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะฉันไว้ใจแกฉันไม่ไว้ใจแกละประมาณนี้แบบแกจะต้องปกปิดอะไรเอาไว้อยู่แน่ๆซึ่ง เรารู้กันดีนะครับว่าทฤษฎีสมคบคิดหลาย แบบทั้งหลายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เพราะคนเนี่ยไม่ไว้ใจแถลงการอย่างเป็นทางการทั้งนั้นแหละครับคือถ้าคุณแถลงครั้งเดียวแล้วก็เคลียร์ไปเลยทุกคนก็จะแบบโอเคนะฉันเชื่อแถลงการอย่างเป็นทางการ แต่ว่าเมื่อไหร่นะครับ ก็ตามที่แถลงการอย่างเป็นทางการเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาแล้วมันก็กลับไปกลับมานู่นนี่นั่นคนก็จะเริ่มตั้งทฤษฎีกันเองนะครับว่า ดังนั้นคนก็เริ่มคิดกันแล้วครับว่า เอาแล้วไอ้ Area 51 เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่กองทัพพยายามปกปิดอยู่แน่ๆหรือจริงๆแล้วที่มันมีคนออกมาว่ามันมีเทคโนโลยีเอเลี่ยนเนี่ยหรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริงกันแน่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทฤษฎีว่าด้วยเรื่องของ UFO เอเลี่ยน อะไรนี่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นทฤษฎีที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆเลยนะครับและบอกเลยว่าทฤษฎีที่บอกว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาจะต้องปกปิดเรื่อง UFO เรื่องของเอเลี่ยนอะไรอย่างนี้เอาไว้เนี่ย มันคุกรุ่นขึ้นมาหนักอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าในปี 1996 เนี่ยนะครับ มันมีการเปิดเผยออกมาครับว่าประธานาธิบดีบิลคลินตันเนี่ยของอเมริกาเนี่ยนะครับมีการออกกฎหมายครับว่า ให้บริเวณ Area 51 เนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่สามารถเคลื่อนย้ายแล้วก็ทิ้งขยะอันตรายได้นะครับ พอกฎหมายออกมาแบบนี้ก็ปูมทุกคนก็ตั้งคำถามตรงกันเลยครับว่าเฮ้ยขยะอันตรายอะไรอ่ะขยะอันตรายนั้นมาจากไหนขยะอันตรายอะไรกันแน่ที่ว่าอันตรายเนี่ย ใช่หมายถึงว่าอันตรายต่อโลกเราหรือเปล่านะมันคือ UFO ใช่ไหม นะครับคนก็ลือๆกันไปต่างๆนานามากมายครับจนปี 2011 เนี่ยนะครับมันก็มีหนังสือเล่มหนึ่งออกมาครับ ชื่อว่า Area 51 and Uncensored History of America's Top Secret Military Base นะครับ โดยคุณแอนนี่ เจคอบเซนครับ ซึ่งคนเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ เขาไม่ได้มโนขึ้นมาล้วนๆครับแต่เขาไปสัมภาษณ์กับคนที่เคยเกี่ยวข้องกับ Area 51 ถึง 70 คนด้วยกันเลยครับ และใน 70 คนนี้นะครับมีถึง 32 คนครับที่อ้างว่าเคยอาศัยหรือเคยทำงานใน Area 51 โดยตรงครับ แต่มันก็ยังมีหลักฐานเอกสารอะไรแบบต่างๆออกมาอีกเพียบเลยครับทุกคน นี่เป็นหนังสือที่พูดถึง Area 51 ที่ละเอียดที่สุดในประวัติศาสตร์เล่มหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับมันก็มีคำอธิบายเหมือนกันครับว่าเหตุการณ์ที่ลอสเวลเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับคือเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโซเวียตเนี่ยได้บังคับให้คุณหมอคนหนึ่งครับผ่าตัดเด็กคนหนึ่งนะให้หัวเนี่ยโตผิดปกติคือให้หน้าตาเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนแบบที่เราเข้าใจกันเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ให้ขึ้นจานบินนะครับบินไปที่สหรัฐอเมริกาครับกะว่าจะแบบทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยแตกตื่นเนี่ยว่าแบบเฮ้ยเอเลี่ยนบุกเอเลี่ยนบุกจะได้เลิกโฟกัสการตีกับโซเวียตนึกออกไหม แต่ปรากฏว่ามันไปตกที่ลอสเวลซะก่อนครับมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นนะครับ กองทัพสหรัฐอเมริกาก็เลยมีการเอาเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยไปตรวจสอบ แต่ต้องขอดอกจันใหญ่ๆไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าหนังสือเล่มนี้ของแอนนี่เนี่ยก็พอออกปุ๊บมันก็เป็นที่ถกเถียงกันพอสมควรเลยครับว่าเชื่อได้ไหมหรือว่าเชื่อไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนขนาดนั้นเลยครับว่ามีคุณหมอนาซีที่ได้รับคำสั่งจากโจเซฟสตาลินของโซเวียตให้มาทำ UFO ปลอมทำจานบินปลอมแบบที่แอนนี่เขียนเล่าเอาไว้นะครับ ไม่ว่าเรื่อง Area 51 เนี่ยจะจริงหรือไม่จริงยังไงนะครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆครับ คือมันเป็นข่าวลือไปแล้วครับ และมันก็เป็นข่าวลือที่อยู่ในความสนใจของคนจำนวนมากนะ ดังนั้นพวก pop culture ต่างๆ ก็จะต้องโอบรับ Area 51 เข้ามาอยู่ในอ้อมอกอย่างดีนะครับ คือพวกหนังพวกซีรีส์พวกการ์ตูนนู่นนี่นั่น เก่าเรื่องของ Area 51 เนี่ยไปเล่นกันครับ โดยหนังเรื่องหนึ่งที่ดังมากๆครับ แล้วคนก็มองว่าอ่ะนี่แหละเกี่ยวกับ Area 51 แน่ๆ ก็คือ Independence Day นะครับ ที่ออกมาเมื่อปี 1996 ที่วิลสมิธเอ้ย ขออภัยนะครับ ที่วิลสมิธเล่นนั่นแหละครับ มันจะมีการพูดถึงการที่กองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ย จับเอเลี่ยนไปไว้บริเวณ Area 51 แบบตรงๆเลยครับ หรืออย่างซีรีส์ The X-Files เนี่ยนะครับ ที่ออกมาเมื่อปี 1998 ก็มีตอนหนึ่งครับที่ชื่อว่า Dreamland นะครับ ในนั้นนะครับ ก็จะมีตัวละคร 2 ตัวนะครับ ที่อ้างกันว่า เฮ้ย เคยเห็น UFO แปลกๆ ที่บริเวณ Area 51 ครับ ดังนั้นมันก็เหมือนแบบตอกย้ำภาพ ตอกย้ำข่าวลือที่คนเชื่อกันอยู่แล้วว่าบริเวณ Area 51 เนี่ย มันจะต้องมีมนุษย์ต่างดาวมี UFO แน่ๆครับ แล้วพวกหนังซีรีส์หรือละครอะไรใหม่ๆ มันก็ยังพูดถึงเรื่องนี้อยู่เลยครับ อย่างที่พวกเราดูๆกันเนี่ยครับ Agent of S.H.I.E.L.D. ครับ ของ Marvel เนี่ยนะครับ ก็พูดถึง Area 51 นะครับ หรือว่าซีรีส์ Doctor Who เองก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันไง แต่นะเอาจริงๆนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเผลอๆข่าวลือเรื่อง Area 51 เนี่ยนะครับจะโด่งดังแล้วก็เป็นที่ฮอตฮิต แล้วคนก็เชื่อกันมากกว่าทฤษฎีสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาซะอีกนะครับ เอาจริงๆทุกคนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมาดูเรื่องข้อสันนิษฐานที่เกี่ยวข้องกับ Area 51 เนี่ยนะครับ เราจะต้องมาดูก่อนครับว่าเฮ้ย คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาคิดเกี่ยวกับ Area 51 ยังไง ซึ่งพวกเรานะครับก็ได้แบ่งออกมาเป็น 2 กลุ่มด้วยกันครับ
คือมีกลุ่มอะไรบ้างคะคุณเกล
ก็กลุ่มแรกนะครับ คือพวกที่เชื่อครับว่าบริเวณ Area 51 เนี่ย มันจะต้องมีบริเวณที่กองทัพสหรัฐอเมริกา หรือรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆครับ และที่สำคัญนะครับ ไอ้ความลับที่ซ่อนอยู่เนี่ยจะต้องเป็นความลับเกี่ยวกับ UFO เกี่ยวกับเอเลี่ยน เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างดาวแน่ๆครับ โดยคนกลุ่มนี้นะครับ เขาก็จะให้เหตุผลเหมือนกับที่ผมเล่ามาทั้งหมดรวมถึงเหตุการณ์แปลกๆอีกหลายต่อหลายอย่างที่เขาก็เอามาจับผสมยำรวมกันครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ เขาก็จะเชื่อตั้งแต่ว่าที่นี่มีการเจอวัตถุประหลาดอะไรสักอย่างจากต่างโลก แล้วก็มีการทำวิศวกรรมย้อนกลับเพื่อที่จะแกะเทคโนโลยีนั้นออกมา รวมถึงมีการกักขังมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเอเลี่ยนเอาไว้เนี่ยครับ คือเขาเป็นสายที่เชื่อคุณบ๊อบลาซาครับ ส่วนบางคนเนี่ยครับคิดไปไกลกว่านั้นอีกนะครับคือเขาเชื่อว่านอกจากจะเป็นแค่ยานอวกาศฟึบไปฟึบมาเนี่ยนะที่นี่เนี่ยยังมีเทคโนโลยีที่สามารถควบคุมอากาศได้ข้ามกาลเวลาได้อะไรอย่างเงี้ยครับเรียกได้ว่าเทคโนโลยีที่ล้ำๆเนี่ยที่เราคิดว่ามันไม่มีจริงเนี่ยมันอาจจะมีอยู่ใน Area 51 นี่แหละครับ แล้วมันก็เป็นเทคโนโลยีจากต่างดาวที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ย ต้องการที่จะปกปิดเราเอาไว้นะครับ รวมไปถึงคนบางกลุ่มเนี่ยนะครับที่เขาเนี่ยไม่เชื่อเรื่องการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์เนี่ยเขาก็เชื่อว่าบริเวณ Area 51 เนี่ยแหละครับ ก็คือบริเวณที่สหรัฐอเมริกาสร้างภาพเหล่านั้นขึ้นมานะครับ จำลองเป็นดวงจันทร์เพื่อจะขู่ขวัญรัสเซียหรือว่าโซเวียตในตอนนั้นครับ ต่อไปเราไปฟังความเห็นของอีกกลุ่มหนึ่งดีกว่านะครับกลุ่มแรกเนี่ยเชื่อว่ามีความลับแล้วก็เชื่อว่าเป็นความลับเกี่ยวกับเอเลี่ยนใช่ไหม ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้บอกว่ามีความลับนะเขาก็บอกว่ามีความลับครับแต่ว่า ไม่น่าเกี่ยวกับเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวอะไรหรอก โดยเขาให้เหตุผลว่าอย่างแรกเลยนะครับคือเขาไม่เชื่อคุณบ๊อบลาซาครับ เนื่องจากคุณบ๊อบลาซาเนี่ยนะครับโดนจับได้ครับว่าเขามีการปลอมแปลงเอกสารการทำงานการศึกษาครับ ดังนั้นนะครับ หลายคนก็บอกว่าอ่ะนี่ไม่ใช่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือแล้วนี่ ทุกอย่างที่เธอพูดออกมามันโกหกหมดเลยนี่นาแถมบางคนนะครับ เขาก็ไปให้เหตุผลอีกครับบอกว่าไอ้เรื่องที่คนเรามาเชื่อเรื่อง UFO มนุษย์ต่างดาวนู่นนี่นั่นจานบินกันเนี่ยเพราะว่า ช่วงนั้นเนี่ยกองทัพของสหรัฐอเมริกาเริ่มฝึกบินเครื่องบินลาดตระเวนสอดแนม U2 ครับ ประเด็นคือตอนนั้นมันเป็นความลับทางการทหารไงแล้วมันก็ ไม่มีใครรู้ดังนั้นคนก็แบบไม่เคยเห็นไอ้เครื่องบินที่มันบินได้สูงขนาดนี้เร็วขนาดนี้มาก่อนคนก็เลยจินตนาการกันไปใหญ่ครับเลยว่า มันเป็นเทคโนโลยีเนี่ยจากต่างดาวแน่ๆ และเขาก็ไม่ได้มีความพยายามออกมาแก้ข่าวตอนนั้นครับ ว่าเป็นความลับทางการทหารไง ก็ปล่อยให้ลือว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรไปก็ดีกว่านะครับ จนกระทั่ง CIA ครับเพิ่งจะมาเปิดเผยไม่นานมานี้แหละครับว่าอ๋อเขามีการซ้อมฝึกบินกัน แต่จะมาแก้ตัวแล้วเล่าทุกอย่างเปิดออกมาหมดมันก็ไม่ได้ไงเพราะว่ามันเป็นฐานทัพ ลับทางการทหาร แล้วมันก็ยังมีการทดลองนู่นนี่นั่นอยู่ ดังนั้นการที่เขาแก้ตัวกลับไปกลับมาเนี่ย ก็เพราะว่าคือเขาอะแค่อยากบอกกับทุกคนว่ามันไม่ใช่ UFO นะ มันเป็นการซ้อมฝึกบินในสมัยนั้นแต่เขาก็ไม่ได้อยากให้มารู้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาทำอะไรอยู่มีความลับอะไรซ่อนอยู่ในนั้นอีกนะครับ และเท่านั้นนะครับยังไม่พอนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเฮ้ย จริงๆแล้วรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็มีฐานทัพลับอะไรอยู่ทั่วประเทศเต็มไปหมดทำไมถึงมาบอกแค่ว่ามีแค่ Area 51 ที่เดียวล่ะที่เกี่ยวข้องกับเอเลี่ยน จริงๆแล้วที่อื่นถ้ามันจะมีมันก็มีได้หมดทุกที่เนี่ยแหละ และที่สำคัญนะครับ ผู้คนที่ทำงานในแลบพวกนี้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นคนที่เก็บความลับสุดยอดอยู่แล้วดังนั้นมันไม่เกี่ยวกับเอเลี่ยนหรอกครับ มันเป็นความลับอื่นของรัฐบาลแน่ๆนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็เหมือนกับที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นนั่นแหละ ทุกๆคน ปัจจุบันนี้นะครับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันมีอะไรอยู่ใน Area 51 กันแน่ครับเพราะเรารู้แค่ว่านี่เนี่ยคือบริเวณซ้อมฝึกบินตามที่รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศออกมาครับ แต่ในดินแดนนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นดินแดนที่มีความลับอะไรต่างๆเต็มไปหมดนะ ว่าแต่ฟังกันไปขนาดนี้แล้วครับ คิดยังไงกันครับทุกคนเชื่อแบบไหนกันครับ คิดว่า Area 51เนี่ยมีความลับอะไรซ่อนอยู่ขอถามความเห็นของคุณบัวหน่อยครับว่า คุณบัวเป็นฝ่ายไหนครับ เป็นฝ่ายเชื่อหรือว่าไม่เชื่อยังไงครับเกี่ยวกับ Area 51
เออถ้าถามดิฉันดิฉันคิดว่ามันก็ดูน่าจะเชื่อดีนะคะ
แต่ว่า ในส่วนของผมเนี่ยผมต้องบอกว่า ผมเนี่ย เชื่อครับว่า รัฐบาลเนี่ยต้องการปกปิดอะไรบางอย่างไม่ให้พวกเรารู้มาแน่ครับแต่ว่า ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเอเลี่ยนอะไรแบบนี้หรอกครับผมคิดว่า มันอาจจะมีแบบ พวก แบบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พวกสหรัฐต้องการที่จะแบบเก็บไว้แบบเผื่อสงครามโลกครั้งหน้าอะไรอย่างนี้ครับ แบบแล้วก็แบบที่น่ากลัวไปกว่านั้นเลยก็อาจจะมีแบบ พวกเขาจับมนุษย์ไปทดลองอะไรอย่างนี้หรือว่า มีตั้งแต่แบบ AI ทางการทหารโอ้โหถ้ามีจริงนี่ถ้ามีสงครามนี่บอกเลยว่าน่ากลัวมากนะครับคุณบัว
น่ากลัวจริงๆค่ะคุณเกล
AI ทางการทหารแล้ว ยังไม่พอแค่นั้นนะครับเขายังมีคนบางกลุ่มที่ลือกันอีกนะครับว่าแบบ เออ หรือว่าเขาจะ ทดลองสารเคมีอะไรกันในนั้น ถ้าบอกว่าทดลองจริงนี่เอาตรงนี้อันตรายอยู่นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งมันระเบิดขึ้นมาแล้วสารเคมีพวกนั้นฟุ้งกระจายไปทั่วโลกโอ้โหโลกเราเนี่ย คงเละพอดีครับก็อีกเรื่องหนึ่งครับคุณบัว คิดยังไงเกี่ยวกับเอเลี่ยนครับคิดว่าเอเลี่ยนเนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่าครับ
นี่คิดว่าเอเลี่ยน ไม่น่ามีอยู่จริงนะคะ
ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า แบบมนุษย์เราก็ แบบจักรวาลเรามันก็กว้างนะครับแล้วแบบใน ขนาดโลกเราก็ยังมีสิ่งมีชีวิตเลยผมคิดว่าจักรวาล ทั่วโลกไม่ว่าจะโลกอื่นก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาจจะยังไม่ค้นพบเพราะว่า ด้วยเทคโนโลยีอะไรของเรามันยังไปไม่ถึงขั้นนั้นไงครับแต่ว่า ก็ แล้วแบบ ประเด็นหลักเลยคือ <laughs> ไอเอเลี่ยนเนี่ยที่เขาแบบวาดกันนี่มันหัวโตๆตุมๆเนี่ยคือเขาเอาหน้ามาจากไหนครับ
นั่นดิค่ะคือเขาไปรู้ได้ยังไงคะ
อันนี้คือประเด็น ใช่ครับ คุณผู้ฟังรู้สึกยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับเอเลี่ยน ก็รู้สึกยังไงก็สามารถพิมพ์ ตอบกลับมากันได้ครับและนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดนะครับของเรื่องลับๆของ Area 51 ครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ